สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ Kru Jai พามาเที่ยวทะเลจ้ะ เบิ่งนก เบิ่งนกนะจ้ะ อันนี้ก็คือเป็นทะเลที่ว่าไปเบิ่งบ้านนั่นแหละจ้ะ อันนี้ก็จะขับรถไปนิดนึง จริงๆ แล้วมันย่างไปได้จ้ะ แต่ว่าตอนที่ไปนี่เฮาก็บ่ได้ย่างไปดอก เฮาก็ขี่รถไปนะจ้ะ <coughs> มันย่างออกไปทางหลังบ้านน่ะ มันก็จะเป็นลัดไป ลัดไปหลายๆ หาดจั่งซี้นะ หม่องนี้จะเป็นท่าปลาจ้ะ คันบ้านเฮาก็เอิ้นท่าปลาเนาะ นี่หม่องนี้เขาเจ้าจะเอาเรือมาจอด เขาจะเอาปลาขึ้นนะจ้ะ มันจะเป็นฟ้าครึ้มๆ แหน่จักหน่อยมื้อนั้น ไปยามมื้อเช้าจ้ะ เช้าๆ สวยๆ แหน่ล่ะว่า ก็ยังทันเห็นเขาเจ้าเอาปลาขึ้นอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่กล้าถ่าย บ่กล้าถ่ายเนาะ เพราะว่าประเทศอันนี้เพิ่นจะถือเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเพิ่นเนาะ เฮาก็ต้องเคารพเพิ่น เฮาก็บ่กล้าไปถ่ายจ้ะ นี่ เพิ่นจะเอาปลาขึ้นหม่องนี้แหละจ้ะ นี่ เรือเพิ่นก็จะเอาเข้ามาจอดนี่ แล้วก็เอาปลาขึ้น ก็จะมีคนมารับซื้อจ้ะ คือบ้านเฮาเลยจ้ะ เป็นท่าปลาคือบ้านเฮาเลย เพิ่นจะเอาขึ้นมาเป็นเข่งๆ นะ แล้วก็มี มื้อนั้นเห็นมีปลาแซลมอนนำนะจ้ะ ตัวใหญ่ๆ นี่ มันก็จะมีเป็นเหมือนห้องเย็นน่ะเนาะ นี่เขาเจ้าหาหอยพี่น้องนี่ เขาเจ้าเคาะเอาหอยออกจากหินแหม <coughs> เขาเจ้าเคาะเอาหอยออกจากหินเด้เนี่ย ได้หลายอยู่เด้จ้ะ เห็นเพิ่นถือกระแป๋งไปแอบถ่ายเพิ่นเนาะ ก็บ่กล้าถ่ายใกล้ดอก ก็ถ่ายไกลๆ บ่เห็นหน้าเพิ่นดอกจ้ะ นี่หม่องท่าปลา เฮาย่างไปจ้ะ หม่องท่าปลา ก็จะมีห้องเหมือนกับห้องเย็นห้องหยังอยู่ใกล้ๆ นั่นล่ะ เหมือนท่าปลาบ้านเฮานั่นแหละจ้ะ แดดออกแล้วนะ ถ้าแดดมีแดดมันก็งามนะจ๊ะ มันก็วิวงามไปอีกแบบหนึ่ง พ่อใหญ่ย่างเห็นแต่ก้น งองแงกงองแงกไป แต่รู้ตนลาวคือหยังนี่ สาธุพี่น้อง ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อ